คอหวยแห่ขอเลขเด็ดงวดนี้ จากกุมารไอ้ไข่เหนือกลับไปเสี่ยงโชค สวัสดีครับ วันนี้แอดมินก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ในงวดวันที่ 2 พฤษภาคมนี้กันต่อนะครับ ถ้าเอ่ยชื่อถึงกุมารไอ้ไข่เหนือ แห่งวัดหนองทอง อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยเชื่อว่าแฟนๆทุกคนย่อมรู้จักกันเป็นอย่างดี โดยชื่อเสียงของกุมารไอ้ไข่เหนือนั้น หลายๆคนมาขอแล้วประสบความสำเร็จขอโชคขอลาภจากกุมารไอ้ไข่เหนือแล้วสำเร็จสมหวังแทบทุกราย โดยล่าสุดนั้นก็มีคอหวยนักเสี่ยงโชคที่เคยได้โชคได้ลาภจากกุมารไอ้ไข่เหนือ วันนี้ก็มาล้วงลูกปิงปอง ขอโชคขอลาภอีกเช่นเคย โดยงวดนี้นั้นล้วงลูกปิงปองได้เลข 7 4 และ 2 7 4 และ 2 โดยจะนำเลขดังกล่าวไปเสี่ยงดวงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลต่อไปครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ